สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเจ้า วันนี้น้องแอมก็ปามาเนี่ยสปาเกตตีจิ้นงัวสับเจ้า มาพอเลยเจ้า ส่วนผสมเฮามีหยังปะล่ำหอมหัวใหญ่เจ้า กระเทียมเจ้า บะเขือส้มเจ้า มีทั้งมีทั้งนี้ทั้งกระป๋อง แล้วก็มีสดนะเจ้า แครอทเจ้า อันนี้เป็นห้องผงออริกาโนเจ้า ของฝรั่งเฮาใส่หรือบ่ใส่ก็ได้นะเจ้า แล้วนี่เจ้าบุยองหรือว่า อันรสดีบ้านเฮานะเจ้า อือหือ น้ำมันเจ้า เกลือ พริกไทย เส้นสปาเกตตีเจ้า หรือว่าภาษาเฮานี่เนาะ อันนี้ตัวแค่เสตัวชีสเจ้า พาร์เมซาน อันนี้นะเจ้า ตีคาดมาได้เจ้า จิ้นงัวงามๆเฮาซับนี่เจ้า สีสัน เฮานำมาทาพอเลยเจ้าทาจิ้มด้วยกันเนาะเจ้า วันนี้บ่มีพริกนะเจ้า ถ้าจะได้ไผชอบใส่พริกเดี๋ยวเฮามาพอเลยเจ้าว่าเฮามาแยะหยังใส่ตามสบายเลยเจ้าสูตรน้อง น้ำมันเจ้า โอ้กระเทียมเจ้า หอมเจ้า หอมใหญ่โอ้ผัดไปเรื่อยๆนะเจ้าเออกระเทียมกับหอมใหญ่มันหอมก่อนนะเจ้า แล้วเราไปใส่กลิ่นเลยเนาะพริกไทยเจ้า ใส่ตัดรสชาติหน่อยๆนะให้มันหอมๆน้องจะผัดไปเลยนะเจ้าอือหือได้แล้วเจ้า ต่อไป ใส่จิ้นงัวไปเลยนะเจ้า ผัดไปเลยจิ้นงัวสับ ถ้าไผ่บ่มีก็จิ้นหมูก็ได้นะเจ้าที่คนที่เปิ่นบ่กินจิ้นงัวเนาะ อันนี้น้องตัดหมดแล้วเจ้า ต้องกินหมด ผัดไปค่ะ มันจะได้เข้ารสชาติเนาะ มันจะได้เปื่อยเข้ารสชาติกันเนาะน้องเอาบักเขือส้มใส่นะบักเขือส้มสดนะเจ้า วันนี้เขาใส่สักสองอย่างนะนี่เจ้า อันนี้คือมันเป็นกระป๋องแล้ว ใส่ไปเลย สีสันมันก็เริ่มละ เปลี่ยนละ ถ้าหน้าตานี่ก็พอถ้าบ้านเฮาก็อาหารกับข้าวบ้านเฮาก็กับข้าวเมืองเมืองเมียงเมียงบ้านเฮาก็ คล้ายๆน้ำพริกอ่องเจ้าอืม แต่ไม่ได้ใส่กะปิใส่หยังบ่ได้ นี่เจ้า ผงออริกาโนใส่ไปเลยเจ้าเดือดบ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 อดก็ใส่ไปเลย นี่น้องจะคนมันตุ๋นไปก่อน แครอทเจ้าน้องใส่ไปไหนเจ้าใครจะใส่หรือบ่ใส่ก็ได้แต่แต่บนก็ไม่ใจใส่นะ แต่เฮาเลือกตามใจเจ้า กับข้าวเนี่ยตามเฮาตีเฮามักเจ้า เราต้อง อืม สีสันเริ่มเปลี่ยนแล้วเจ้า อ่ะขาดบ่ได้เจ้าเหลือ ใส่ไปเลยเจ้ามะเขือส้มมันส้มเจ้ามันเป็นยัง อันนี้เจ้าคะน้อหรือว่ารสดีนะเจ้าใส่ไปเลย สูตรเปิ้นแต่แต่ก็คือว่าถ้าสปาซอสสปาเกตตีมันต้องต้มให้มันเหมือนนะเจ้าเดือดอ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 อด ออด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 ทิ้งไว้ละไว้เด้อ เต้าให้มันเข้ากันพุ่นนะเฮาก็ต้มจี้ไว้ก่อนเจ้าเดี๋ยวถ้าใกล้จะแล้วจะได้เดี๋ยวน้องมาเพิ่มมาพอด้วยกันเนาะ ว่าหน้าตาใกล้จะแล้วซอสเฮาหน้าตามันจะเป็นจะได้เจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้าซอสสปาเกตตีเฮา หลังจากเตือตีเฮาต้มเดือดออดออดออดชั่วโมงกว่าเจ้า นี่หนัวหนัวลำลำเจ้าลำนะเจ้าแล้ววันนี้เจ้าน้ำต้ม ใส่เกลือกับอันน้ำมันใส่ไหนเจ้าวันนี้เขาจะใจเส้น เบอร์สามเจ้าเส้นน้อยเปิ้นจะเขียนติดเนี่ยเจ้าห้านาที เขาก็ใส่ไปเลยเจ้า ต้องอย่าแยกทั้งหมดเลยนะอืม ใส่ขอบไปเลยเจ้า ทั้งหมดค่ะ อืม ใส่เกลือกับน้ำมันเนอะ แต่ ตีเปิ้นต้มกันได้แต่ของอิตาลีแต่แต่เส้นเปิ้นมาใจเอาอ่อนแต่หวานนะเจ้าคน ถ้าเต่าตีน้องไปแอลมานะ เส้นพาสต้าของเส้นสปาเกตตีของอิตาลีมันจะแข็งหน่อยเจ้าอืม จะต้มแบบแข็งๆหน่อย แล้วแต่คนมักเจ้า โอเคเดี๋ยวมาพอเลยเจ้าเรียบร้อยแล้วหน้าตามันจะเป็นจะได้เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเจ้ามากินข้าวน้ำข้าวแรงด้วยกันเจ้าวันนี้พักอาหารไทยไว้ก่อนเนาะ ย่างไว้ก่อนวันนี้เฮามากินสปาเกตตีเจ้า ฝรั่ง นี่เจ้า แล้วก็ชุดสลัดเฮาเจ้า เฮามากินด้วยกันเลยเจ้าหิว อยากเข้าอด นี่ ชีสนะเจ้า หรือพาร์เมซานที่น้องไทยให้พอเนาะใส่ถ้วยไว้ตักหน่อยดิ โอ้บ่ต้องเอานักเด้อเด้อ Ich สวยเสียไว้นอกสลัด ขอบคุณค่ะ เมนูนี่นะเจ้า กินแล้วอุดมสมบูรณ์เจ้า ตุย <laughs> เอาเลย ขอบคุณ เอาซอสนักๆ เอาแหมเอาแหม ตักกัวขี้จิซอสให้ เออ ขอบคุณค่ะ อ๋อขยับอันนี้ไปทางปุ่น ขยับไปปุ่น อืมเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องมาหันเนาะ
Mhm.
เออ เดี๋ยวดิกี่เติมก็เติมไปเลยเจ้า อันนี้ ชุดสลัดเขา นี่เขาก็ขยับมา อันนี้เป้าพาเมซานต้องใส่ก่อนเนี่ย นี่เจ้า อันนี้นะ วันนี้เราต้องอู้ถึงเรื่อง ตุ้ยก็ว่าผอมเฮาเรื่อง ขยักไว้ก่อนเนาะอืม ความสุขของการกิน คือ กินไออย่างก็ได้ สลัด ตัว แต่น้องเป็นคนกินผักสลัดนะเจ้ากินหนักเลยแหละ สีสันน้อง นี่หน่วยนี่นี่อืม ใส่เข้าไป เลยมือเลยไอ้จัดการ บะแอปเปิล แตง จะโกนได้วันนี้ นี่เจ้า หน่วยบลี่ หน่วยบะองุ่นมีอย่างก็ใส่หมดเจ้า ดู โลโลละละ แล้วก็ นี่เจ้าเพื่อสุขภาพเมล็ดเชียเจ้า กินก็ได้นะบ้านเฮาก็มีขายนะเจ้านี่ นี่กี่ใส่ก็
Nein, merci.
มาเอา แต่แต่เปิ้นให้กินทีละอย่างเฮาปัดกูเลยอืม
Mm.
ล้ำก่อน
Lamtete.
ล้ำแท้
Super.
ๆนี่น้ำส้ม น้ำองุ่น แต่แต่คนมากนะเจ้าแต่น้องเป็นคนชอบกินส้มนะ ใส่ก่อน
Okay.
อันนี้อันนี้เป็นห้องไว้น้ำมัน น้ำมันถั่วเจ้าอันนี้มีประโยชน์นะอืมอันนี้ปอครัวบอกนี่กี่กระสอบให้กิน ดีต่อผิว อืม เจ้าค่ะ แล้วก็อันนี้น้ำมันมะกอกเจ้า กินเตอร์อันนี้กินดีขนาดเลยนะ โอเมก้าสามอืม นี่ใส่ตั้ง หนักก็ได้
Das ist auch Omega drei, vier.
แล้วแต่คนชอบเจ้า แต่น้ำมันถ้าน้ำมันมะกอกคนอยู่เพศก็กินจี้ทั่วถึงแล้วเจ้า ว้าว
Mhm.
สลัด ต้องบาดเจ้า ว้าว full option เหลือเกินนะน้องปัดสลัดก่อนเลย อันนี้สปาเกตตีเขาไว้ก่อน มูจะกินอันไหน
Mm.
วันนี้ วันนี้เป็นวันจะเดียวสุ่มสามของน้องนะ โดนแต่เจ้าบึดเหนียวมือว่ะบึดขา จะตุบทับตุบทับ มันจะกี่วันอย่างปลำเปลือ เจ้าย้ำคำอ่ะ เป็นห้องข้อตีนข้อมือของแต่ อืม
Mhm.
อืม น้ำอ่ะ อืม สลัดสดดีจ้ะน้ำ อืม เลยฮะ สปาเกตตี้ อืม กว่าจะได้กินนะ ก็จะกินหัวกันแล้วนะอืม อืม นี่กี่วันเสาร์ เป็นสูตรของเปิ้นเปิ้นจะใส่จะอีจีจีของน้องสูตรมั่วจ้ะสูตรขยากใส่อย่างละยัก อืม เลยบอก วันนี้น้องเนี่ยน้องต้องตามใจน้อง ตัดปัญหาไป Das ist meine Rezept. Das ist nicht deine. หลักมาลักพอนะจะได้นะ ปอครัวกับแม่ครัวไม่อยู่ด้วยกันจะได้นะ อืม อืม ล้ำ Nicht so viel Sauce.
Gut.
อืม โอ้จิ้มอ่ะเกลือก็ว่ะ จะเค็มว่ะ อืม อืม อุ้ย อืม แม่จะสมัคร
Mhm.
Aber gut auch.
Mhm.
Sauce ist sehr gut.
Ja.
Wer hat gekocht, ne? สปาเกตตีนี่นะถ้าน้องกินไปกะละมังก็ได้นะน้องก็เลยต้องเอาสลัดมาตัด งั้นน้องจะอุดมสมบูรณ์ล่ำไปมันหน่อย อันนี้ก็เกือบล่ำแล้วนะ จะไปถามนิกกี้แล้วว่าน้องอ้วนก่อนนิกกี้บอกผมอ้วนหืมไม่กินกิ๊กเลยเหรอ
Ja. Jo, ne.
อืม แต่อวบระยะสุดท้าย อืม อืม เกิดได้เจ้าคนมักกิน
Schon gut.
อืม
Ja.
อืม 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 แม่
Hm? Bisschen noch.
<laughs> นี่กี่ปัดไว้ที่สองแล้วจะตันละเลยกงละ อืม ล้ำได้เจ้า ถ้าคนมักเผ็ดอะเอาพริกเข้าใส่เหรอ แต่ต้องว่ากินมันใช้พริกอย่างล้ำเนี่ยคือลูกขนาดกินก็ได้นะเจ้า อืมอาหารโค้กคนเขากินเนี่ยเสียแกเนี่ยอืม
Mhm.
บอกไปต้องไปร้านอาหารอ่ะ เนี่ยเขาเลย อืม
อร่อย
อร่อย อืม อืม
Mm.
<laughs> ไทยสปาเกตตี
<laughs> ไทยฝรั่ง mix.
ไทยฝรั่งวะนี่กี่วะ อืม นี่กี่ลองอู้เหนือเขาเลยมากินด้วยกันครับอีกอะ Not speak มากิน
Schwierig.
มากินด้วยกันครับอีกอะ มากินด้วยกันครับ
มากินด้วยกันครับ
เล่นเล่นเลย
Mm, gut.
Yeah, good.
มากินด้วยด้วยกันครับ
อืมมากินด้วยกันครับ
Taste es, Bro.
อืม Komm essen zusammen.
Mm.
อืม
Come eat together.
Yes. อืม ก็หน้าตาสลัดน้องเห็นเด้อครับ ปลาหลับ อืม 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 ทำ ชอบ นี่เกี่ยจ้ะเวลาเนี่ยกับข้าวเองจะบอกมีพักนะ ต้องเนี่ยจีอีหึง มันจะเซลเบอร์โคเคินโอ้นี่กับมือเลย เป็นว่าขี้คาดไงอืม อืม ถ้าต้องเนี่ยกับข้าวกับผักน้องนักเต็มโต๊ะ ต้องชอบผัก ชอบกินอะแต่ขี้คาดอะอืม